ถอดขั้วแบตออกนะครับ เดี๋ยวจะลอง Sensor steering ของ Toyota Hilux นะครับ หนึ่ง เค ดี Auto ตัวนี้ได้มาลองกับรถ Fortuner ปี สองพันแปด นะครับ ลูกค้าส่งมาซ่อม ก่อนจะซ่อมก็มาสแกนดูก่อนนะครับ ว่ามีโค้ดอะไรบ้าง มีความผิดปกติตรงไหน ก็ลองเช็คดูก่อนนะครับ สแกนเข้าไปที่ เอ บี เอส วี เอส ซี ก็จะเห็นโค้ดนะครับ เข้าไปที่ เอ บี เอส วี เอส ซี ดู จะดูความผิดปกติของเซ็นเซอร์ตัวนี้ ขึ้นโค้ดเยอะเลยนะครับ มีขาดการสื่อสารด้วย Control Module หลายๆอย่าง เดี๋ยวลองเคลียร์โค้ดดูนะครับ ว่าจะเหลือโค้ดอะไรบ้าง มาดู Data ก็ความผิดปกติขององศาพวงมาลัยก็ผิดปกติเยอะนะครับ ไฟ วี เอส ซี Off ก็กระพริบลื่นไถลก็โชว์ ลองเสียบดูแบบนี้นะครับ ลบดูแล้วเหลืออยู่โค้ดเดียวนะครับ ซ่อมไอตัว Sensor steering เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลองในรถดูนะครับ ว่าจะจบหรือเปล่า ซ่อมเสร็จแล้วก็มาเสียบในรถดูนะครับ ก่อนจะเสียบก็ถอดขั้วแบตตามสเต็ปเหมือนเดิมนะครับ สตาร์ทดูไม่มีไฟโชว์นะครับ มาดู Data กันนะครับ เป็นศูนย์องศาแล้วนะครับ ก็ตั้งล้อให้ตรง แล้วก็ปรับตัวนี้ ปรับได้ก็ใช้ได้นะครับ ไม่มีไฟโชว์แล้ว ก็เคสนี้ก็ผ่านนะครับ